สวัสดีครับวันนี้ออนิวมาจับตุ๊กตานะครับ หนึ่งร้อยบาทจะได้อะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย
นั่นแหละ
กดจังหวะอย่าเพิ่งรีบกดเอาใกล้ๆแล้วกดทีเดียวพอนะ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นไงเป็นไงเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นๆมาดิ ขอกดเลย โอ้ยโอ้ยเห็นไหมไม่ขึ้นเลย ตัวไกลนี่หนักมากเลย
ตอนนี้ต้องปล่อยให้มันตกก่อนให้มันที่แบบเป็นตัวเลย เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวป้าจัดการให้เอาสุดท้ายละ
ลน ต้องไกลๆนะ
ป้าจะเอาเสื้อนะป้าจะเอาเสื้อ
เออ เอาลองดิ ไม่ขึ้น
เฮ้ยขึ้นนะ
มาขอไกลๆอันนึง ลากตัวไกลแต่มันก็ไม่ถึงไม่ถึงพอดี มาถึงไหม มันไม่ได้มุมเลยเราไปไกลนู่นเลยเชื่อเราดิถ้าได้มาเผื่อมันก็ได้ นั่นแหละตัวนั้นแหละ คนนั้นเขายังเอาตัวไกลเลยแต่เนี้ยเราไม่ได้หรอกตัวใกล้อ่ะ เออนั่นแหละเข้าแล้วนั่นแหละเข้าแล้ว นั่นแหละไกลเออตัวอีกกลางกลางนิดนึงไม่ไม่ไกลไปอ่ะตัวกลางกลางหน่อยนึงเออ นั่นแหละ เอาเลย
ถ้าไม่ได้นี่เสียใจมากเลยนะ